ข่าวด่วนทุกคน ก็หลุดออกมาแล้วนะครับสำหรับฉากส่วนบนของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนได้ชมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ สมไหมครับที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีการนั่งฮอเข้าไปชมครับ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการสุดๆครับ ตอนนี้ครับทุกคนแฟนๆเนี่ยก็แห่กดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆครับ ทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างเรียกได้ว่าโอ้โห เป็นเพชรเม็ดโตเลยครับทุกคนที่อยู่ด้านบนของฉากสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยครับทุกคนว่าทำไมหลายคนเนี่ยออกมาสปอยกันว่า ฉากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้เนี่ยเหลือแค่บินได้เท่านั้นเองครับทุกคนบอสโจทำถึงทำจึ้งจริง ๆนะครับสำหรับฉากในปีนี้ รับรองเลยนะครับว่าสมกับที่อุ้มข่าวกระแสได้มีการพูดคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเอาไว้ครับ เย็นนี้แล้วครับทุกคนทางทีมงานเนี่ยเขาจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแบบเต็มระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟแสงสีเสียงต่างๆ ครับทุกคนบอสโจเคยพูดเอาไว้แล้วครับทุกคนว่าลูกสาวเนี่ยดังขนาดนี้จะทำให้น้อยหน้าวงอื่นเนี่ยไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วครับ และปีนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาภายใต้คอนเซปต์นะครับสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์และเมื่อวานนี้นะครับทุกคนที่เขาปล่อยคลิปออกมาเนี่ยก็เป็นเสียงร้องครับทุกคนเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าขับร้องครับทุกคนโดยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและมีคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาในเพลงด้วยนะครับทุกคนอย่างที่บอกครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจเนี่ยนำครับคำว่าหมอลำครับทุกคนเข้าไปสู่สากลได้มากขึ้นนะครับหลังจากที่เจ้าพ่อโซเชียลแล้วก็มาเจอนะครับศูนย์หน้าอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็เลยเกิดคำว่าหมอลำสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองครับโอ้โหทุกคนได้ดูฉากไปแล้วอิ่มข่าวกระแสก็อึ้งเหมือนกันนะคือนี่แค่ส่วนเพชรนะครับทุกคนนี่แค่ส่วนบนเท่านั้นครับหลายคนบอกว่าเหมือนกัปตันอเมริกาบ้างอิ่มก็คิดว่าสีสันเนี่ยคล้ายๆครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าจะมาคาดหวังว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะมีลายกระหนกแล้วจะมีลายไทยเนี่ยอันนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับบอสโจยมนินเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นำเทรนด์อยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฉากครับทุกคนแล้วก็เวทีต่างๆคิดว่านะครับทุกคนปีนี้เนี่ยโหยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนอยู่แล้วนะครับรวมถึงโชว์ที่หลายๆคนอยากชมแล้วนั่นคือโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเราจะได้ชมพร้อมกันแล้วในวันที่ 24 นี้นะครับและวันนี้ก็คือน่าจะเป็นน้ำจิ้มแล้วก็เป็นรอบสื่อครับทุกคนที่บอสโจยมนินแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะปล่อยในเรื่องของฉากออกมาครับทุกคนนะปังมากๆครับก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตรงคอนเซปต์ซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับแล้วก็ สมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความแบบว่า นำนะทุกคนนำเทรนด์แล้วก็นำหมอลำเนี่ยเข้ามาสู่ยุคนี้จริงๆนะครับทุกคนปังมากๆ แล้วก็ในส่วนของวันนี้ครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีคอนเสิร์ตกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับอย่างที่อุ้มข่าวกระแสได้มีการนำเสนอไปครับเมื่อคืนนี้ ตอนนี้นะครับทางทีมงานเนี่ยเขาก็ได้มีการจัดเตรียมเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปนี่ก็คือแสดงในห้างนะครับทุกคนพ่อแม่ท่านไหนที่อยู่ใกล้นะครับหัวทะเลนะห้างวิสโก้โฮเซลครับก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนเนาะโอ้โหก็ถือได้ว่างานแน่นจริงๆนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับหลังจากน้องจบงานเนี่ยเห็นอุ๋งอิ๋งบอกว่าจะไปต่อที่โดมสาวน้อยครับทุกคนก็เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่ด้วยนั่นเองครับซ้อมเข้ากับฉากเข้ากับแสงเข้ากับสีครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อคืนนี้เนาะอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็อยากจะให้ FC แฟนคลับเห็นแล้ว น้องพยายามจะให้เสี่ยนนท์หรือว่าหลายๆช่องที่มาถ่ายน้องเนี่ย หันกล้องกลับไปเพื่อที่จะถ่ายเวทีครับทุกคนอลังการมากครับนี่แหละเนาะทุกคนจึงบอกว่าอุ๋งอิ๋งวาจาศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะบอกพ่อโจซอนุชว่าเวทีเนี่ยเก่ามากพ่อโจคือจัดหนักจัดเต็มเหล็กทุกเส้นนะครับเหล็กทุกชิ้นเนี่ยคือใหม่หมดครับทุกคนเคาะใหม่หมดเหมือนแบบตั้งวงใหม่กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนปังมากๆเลยนะก็วันนี้ แค่ส่วนบนก็ว้าวแล้วนะครับหลายคนก็ส่งมาให้อุ้มข่าวกระแสชมนะต้องบอกแอบกระซิบบอกนิดนึงว่าอุ้มอิมมีโอกาสได้นั่งฮอนะครับบอกทุกคนว่าได้นั่งฮอเนี่ยไปชมแบบทั้งหมดแล้วนะครับเจอของจริงยิ่งกว่านี้ครับทุกคนเจอเต็มๆยิ่งกว่านี้อีกนะครับสำหรับฉากสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้ครับปังมากจริงครับเนาะสมคอนเซปต์ผู้บริหารสมองเพชรครับทุกคนแล้วก็ คือเพชรยังไงก็คือเพชรนะนะครับทุกคนก็นะได้มาเป็นแบบนี้เลยโอ้โหอลังการมากๆครับอุ้มอิมก็เลยแบบว่าเอาคลิปวิดีโอมาฝากพ่อแม่ FC แฟนคลับนะแล้วก็เพลงเพราะมากเลยนะเห็นเป็นบอกว่าอาจารย์ยุ้ยนะครับมานะศักดิ์นะเป็นคนที่แต่งเพลงนี้ด้วยนะครับสำหรับสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองครับทุกคนก็ตรงคอนเซปต์บอสโจยมนินทร์ครับนะตรงคอนเซปต์เลยทั้งเพลงทั้งอะไรด้วยอุ๋งอิงกับพ่อโจนะก็คือแบบนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับนี่นะครับทุกคนก็ บางคนบอกว่า ฉากสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้คือนานเปิดตัวใช่ไหมครับจริงๆแล้วไม่นานนะอี้มองว่ากำลังพอดีเลยกำลังแบบนะกำลังทำให้พวกเราแบบอยากดูอยากชมอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วก็บอสโจยมนินทร์เขาก็มีกลยุทธ์ทางการตลาดของเขานะครับก็เชิญชวนพ่อๆแม่ๆนะครับเข้าไปในกลุ่มปิดกันเยอะๆครับทุกคนจะได้เข้าไปดูฉากพร้อมกันเย็นนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปรีบเลยนะครับทุกคนเหมือนเป็นการที่ปฐมฤกษ์ก็เหมือนเป็นรอบสื่อนะครับสำหรับวันนี้เป็นรอบสื่อเนาะแล้วก็เราก็จะได้เข้าไปชมกันแบบพร้อมๆกันเลยวันนี้อุ๋งอิงก็จะมีการซ้อมด้วยเห็นบอกว่าไปงานมินิคอนเสิร์ตเสร็จนะครับน้องก็จะไปซ้อมด้วยเด็กผู้หญิงคนนี้โอ้โหทุกคนความรับผิดชอบนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับน้องรับผิดชอบเก่งมากๆเด็กวัยนี้นะทุกคนน้องไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมแฟนๆถึงรักน้องนะครับทุกคนเมื่อวานนี้เห็นบอกว่า หนูจบมินิคอนเสิร์ตเสร็จแล้วเนี่ยหนูก็จะไปต่อที่โดมสาวน้อยเพราะว่าต้องไปซ้อมใหญ่นี่ คือคำพูดของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเนาะที่ต้องบอกว่ามีความรับผิดชอบสุดๆ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจกับงานตัวเองสุดๆนะครับ น้องต้องทำโชว์ของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดนะฮะทุกคนเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ เก่งมากลูกสาวนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ครับทุกคนมาในเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็วันนี้อุ้มมีจัดรายการที่คนลูกทุ่ง FM 103 ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ติดตามเข้าไปขอเพลงกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็ใครที่อยู่ใกล้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องได้เนาะทุกคนสำหรับ วันนี้นะครับที่ หัวทะเลนะครับทุกคนวันนี้โอ้โหเป็นงานคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับ เห็นพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบอกว่ายังไงก็ต้องไปให้ได้นะ วันนี้หลายคนบอกว่าอยู่โคราชเนี่ยต้องไปดูอุ๋งอิ๋งให้ได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เจอกันในวันที่ 24 นี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสไปแน่นอนครับทุกคนเนาะอยากจะไปดูโชว์อุ๋งอิ๋งให้เต็มตาให้เต็มใจครับทุกคนแล้วก็คืนนี้อุ้มอิ่มก็อยากจะไปดูนะครับทุกคนฉากของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมๆ กับทุกคนเดี๋ยวจะเข้ากลุ่มไปแล้วคือยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะตอนนี้ ตอนแรกคือกะว่าจะไปแบบสดๆจะไปเล่นแบบสดๆ อาจจะไปถ่ายให้ทุกคนดูแบบสดๆในวันที่ 24 เลย แต่ว่าวันนี้เขาเปิดตัวฉาก เดี๋ยวเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวอิมก็จะต้องเข้าไปในกลุ่มแล้วนะครับทุกคนเนาะสำหรับสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ในปีนี้ ปังจริงเปรี้ยงจริงอะไรจริงนะครับสำหรับบอสโจโยปนินเนาะทำถึงทำจึ้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนแค่หัวเพชรเนี่ยก็ยิ่งใหญ่อลังการแล้วครับทุกคนแล้วของจริงจะขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ รักทุกคนนะครับ